ครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ครับมื้อนี้นะครับแอด <coughs> จะมาลงแนวทางนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ลาวพัฒนาของแอดนะครับเนาะ โอ้ยพี่น้อง เอฟ ซี นะครับถ้าชนของอาจารย์เวียงจันทน์นะครับสู่เพิ่นบ่ได้นะครับพี่น้อง ครับผลหวยลาวออก ไปเขาของเพิ่นนะครับเนาะสามเจ็ดนะครับของแอดหลุดนะครับพี่น้อง เขาแต่เลขวินนะครับชุดวินนะครับ เพราะว่าผลหวยลาวพัฒนาออกเก้า สอง สาม เจ็ด สี่ หนึ่งนะครับ เก้า สอง สาม เจ็ด สี่ หนึ่งเลขวินของแอดเขาซื้อนะครับเนาะมีเจ็ด มีหนึ่ง มีสี่นะครับ ครับเลขวิ่งเลขฟันของแอดนะครับก็ฟันหนึ่งหลุดหนึ่งฟันศูนย์หลุดศูนย์นะครับก็มาเขา ตะเลขวิ่งหลุดนะครับเนาะ เขาหนึ่งนะครับ ครับถ้าจับให้พี่น้องเฮ้านะครับกับผิดพลาดนะครับเพราะว่า จับศูนย์สี่นะครับว่าจับหนึ่งสี่ให้พี่น้องเฮ้านะครับ เอาก็ถือว่าหลุดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับแต่แอดก็จะลงให้พี่น้องเฮ้าคือเก่านะครับเพราะว่าเลขวิ่งของแอดก็ยังเดินดีอยู่ ครับมาตามต่อกันนะครับพี่น้องซี่ ครับวันศุกร์ที่ยี่สิบ ครับลาวพัฒนานะครับ ครับวันนี้แอดลงให้พี่น้องเข้านะครับ <coughs> สี่คู่นะครับพี่น้อง มีทั้งหมดสี่คู่นะครับของแอด ไปกลับพร้อมนะครับแอดจะลงเป็นตัวเลขไปกลับให้พร้อมเพราะว่าในสูตรนะครับมันต้องไปกลับพร้อมนะครับทั้งเลขสี่คู่ ครับ ครับวิ่งลูดนะครับ ครับวิ่งลูดที่ห้านะครับพี่น้อง เอฟ ซี วิ่งรูดที่ห้าเอาปากกาแดง <coughs> เอาหัวนี้นะครับพี่น้อง ครับ สูตรของแอดนะครับ เลขวิ่งนะครับมาหาตัวเดียวนะครับหัวนี้ เอาจะมาปังบ่นะครับพี่น้อง ครับเพราะว่าเลขของแอดนะครับ มันแห้งอยู่นะครับรอบนี้เลขสายวิ่งสายหลุดของแอดนะครับ ครับจับคู่นะครับพี่น้อง ฟันห้านะครับ รูดห้านะครับพี่น้องชี้ เน้นๆนะครับ พี่น้องอย่าลืมไปกลับเด้อนะครับแอดจะไปกลับให้พี่น้องเขาพร้อมเนาะครับเนาะ ครับฝันห้ารูดห้านะครับ มุนเอเล่นะครับสูตรท้องแอดนะครับพี่น้องซี่ เบิ่งเอาเด้อ <laughs> เอามือขึ้นจนเมื่อยจนบ่ได้รับได้นอนนะครับเอา นี่เป็นชุดเต็มนะครับที่แอดลงนะครับเนาะ คำนวณออกมานะครับบ่ได้ลงนะครับแต่ว่าที่คัดเอาตั้งแต่ เฉพาะ สูตรที่ เป็นตะมานะครับที่ โอกาสที่จะมาที่สุดนะครับเนาะแอดจะคัดลงให้พี่น้องเข้านะครับ พี่น้องแคปชุดเต็มไว้น้ำนะครับเนาะของแอด ครับแคปชุดเต็มไว้น้ำนะครับของแอด เน้นๆที่นะครับพี่น้อง ห้าเก้า เก้าห้า ไปกับ เจ็ดห้า ห้าเจ็ด ไปกลับนะครับ ครับชุดร่องของแอดนะครับ <coughs> ไปกลับให้คือกันนะครับก็คือ ชุดรองนะครับ ครับชุดรองนะครับหนึ่งห้าห้าหนึ่ง หนึ่งสามสามหนึ่งนะครับ หนึ่งสามสามหนึ่ง เอาพี่น้องสนใจเข้ากลุ่มนะครับแอดจะ ใส่ คิว อาร์ Code นะครับไว้อยู่ท้ายคลิปเนาะครับเนาะให้พี่น้องเข้าแคป หน้าจอไว้แต่สแกนเข้ากลุ่มนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับทวนอีกรอบเนาะครับเนาะลาวพัฒนานะครับวันศุกร์ที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด ครับ วิ่งลูดที่ ห้า ตัวเดียวนะครับฟัน ห้า ลูด ห้า เน้นๆที่ ห้าเก้า เก้าห้า ห้าเจ็ด เจ็ดห้า ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับเน้นๆสองคู่นะครับ ครับเลขสามตัวนะครับพี่น้อง อยากจะว่างเลขสามตัวให้สองชุดนะครับเนาะ ครับเลขสามตัวนะครับ เจ็ด ห้า เก้า เก้า ห้า เจ็ดครับพี่น้องซี่ไปกลับให้พี่น้องเข้านะครับ เลขสามตัวนะครับ ครับแคปหน้าจอครับพี่น้องครับ เอาเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะของแอดรอบนี้จะมาบ่นะครับสุดจับคู่ของแอด เอามั่นใจได้พี่น้องอยู่ซี่ครับถ้าบ่มั่นใจบ่ฟันสองคู่นะครับ กับลาวพัฒนาของแอดนะครับพี่น้องอยู่ซี่ เอาให้พี่น้องเฮาสุขุสุขคนนะครับโชคๆมันๆเฮงๆปังๆไปน้ำกันกับลาวพัฒนาของเซียนนาดีครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ